เอามีอะไรดีมั่งโอ้
อืม
กราบนมัสการพ่อท่านค่ะ โอ้นั่งฟังที่พ่อท่านพูดถึงในหลวงอะค่ะโอ้ก็คิดถึงเรื่องนี้ต้องนานแล้วว่าโอ้ว่าแบบรู้สึกโชคดีจังเลยที่เกิดมาเจอพ่อท่านและในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ แล้วก็เหมือนกับ รู้สึกว่าสิ่งที่พ่อท่าน พาทำแล้วก็พ่อท่านสอนนะคะมันช่างตรงกับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสอนเหมือนกันแล้วก็พาทำเหมือนกัน
พวกเรารู้ไง
มันตรงกันแบบลงตัวมากๆอะค่ะพ่อท่าน
อืม
เหมือนกับว่าสิ่งที่พ่อท่านพูดถึงว่าพระองค์เป็นเป็นพระโพธิสัตว์พ่อท่านเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยค่ะ เหมือนพอเราดูแล้วมันไม่มีสิ่งขัดแย้งเลย
พอเรามันรู้ความจริง คนไม่รู้ความจริงเขาก็แย่งแย่งแย่งอยู่ไง
ค่ะ แค่เรื่องมาจนนะคะพ่อท่าน <laughs> ไม่มีใครพาทำ
อะไร อ่า
ก็มีแต่พ่อท่านอะที่แบบ เหมือนเห็นเป็นรูปธรรมอะค่ะอย่างโอเองอะโอก็ยังเป็นไม่ได้อย่างที่พ่อท่านพาทำซะทีเดียวเพราะว่าโอก็ยังอยู่ข้างนอกแล้วก็ทำงานอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่า โอ้แสดงว่ารวยแล้วนี่โอเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่ายังรวยใช้ได้นะเนี่ย
อืม
ไม่ไม่รวยค่ะ <laughs> พยายามจะไปจนเนี่ยจะพยายามไปตามคำสอนพ่อท่านค่ะ
จนไม่ลง มันไม่รวยหรอกแต่มันจนไม่ลง
ค่ะพยายามจะทำตามคำสอนพ่อท่านอยู่แต่ว่าเหมือนกับเราก็ยังมีสัมภาระวิบากเนี่ยค่ะพ่อท่านแต่ว่าเข้าใจค่ะแล้วก็พยายามภาคเพียรอยู่
เออ นั่นแหละ
ค่ะแล้วก็เห็นเห็นชัดเห็นดีด้วยสิ่งที่พ่อท่านพาทำทุกอย่างเลยอยู่ข้างนอกก็มีทุกข์อะค่ะพ่อท่าน
เอา อ่า
ทุกข์เรื่องหาเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เห็นทุกข์ชัดมากอะค่ะ
อืม
คือถ้าโอก็คิดนะว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสไปอยู่ที่บลาดเนี้ยค่ะ แล้วคือวันๆเราไม่ต้องมาคิดถึงเรื่องหาเงินนะคะชีวิตมันจะแบบ
อ่า
มันได้ทำเพื่อเพื่อผู้อื่นเต็มที่อย่างเงี้ยโอก็ใฝ่ฝันเหมือนกันค่ะอยากมีชีวิตอย่างนั้น
อ่า อืม
ค่ะ <laughs> ภาคเพียรอยู่ค่ะพ่อท่าน
อืมแค่นี้แค่ที่โอพูดเนี่ยนะ มันไม่ต้องไปคิดถึงจะต้องหาเงินนะไม่ต้องแค่ประเด็นนะไม่ต้องหาเงินเนี่ยโอ้โหทุกข์มันหมดไปตั้ง
ค่ะ
เพลอเลยนะ คนเรามีชีวิตไม่ต้องคิดวิธีต้องหาเงินเนี่ย แค่นี้
อืม อืม
ทุกข์มันหมดไปตั้งเป็น
มันแทบจะทั้งหมดของชีวิตแล้วค่ะพ่อท่านเพราะว่าทุกวันนี้ที่อยู่อะก็เหมือนกับ
อ่า โอ้ชีวิตจะอยู่มีชีวิตไปไม่ต้องคิดเลยเรื่องหาต้องหาเงินนี่ไม่ต้องคิดอีกแล้วเนี่ยเท่านี้แหละ
ใช่
ไม่ไม่มีแต่มี
สุดยอดละ
ไม่มีแต่มี
แล้วมันมีได้
ไม่มีแต่มี
นะไม่มันไม่ต้องคิดหาเงินแต่ก็มีเงินพอหมุนเวียนพอเป็นไป
ถึงเงินไม่มีแต่ก็อยู่ได้
เราก็ไม่ได้รวยนะไม่ได้มีกองคลังไม่ได้มีคลัง คงคลังอะไรมากมายไม่ไม่มีไม่ไม่มีแต่มันก็ไปได้ มันเป็นสัจจะ มันเคลื่อนอยู่เรื่อยๆการเคลื่อนของมันนี่มันเป็น cyclic order เนี่ย ก็ไม่รู้จะสรุปว่าไงคำว่า cyclic order เนี่ย
อื ม
แค่ภาษาไทยก็ยังไม่รู้จะใช้ว่าไงดีกว่า cyclic order
หมุนเวียนหมุนวน
สะพานหมุนหมุนรอบ
อ่ามัน cover มัน cyclic order cover
ที่พ่อท่านใช้หมุนรอบเชิง ซ้อน
มัน
เอ่อมัน
มันรันไปเรื่อยๆ
หมุนเวียน
อ่ามันไม่มี run short เนี่ยมันก็พูดแม้ทำเป็นพูดภาษา
มันหมุนเวียน
ไม่มี
ฝรั่งหมดเลยนะ
ไม่มีสะสมไปเรื่อย
เงินทุนหมุนเวียน
อ่ามันก็ได้อยู่มาเรื่อยๆมันไม่
ๆเวียนไปเรื่อย
เงินทุนหมุนเวียน
มันไม่ run short แล้วมันก็ cover แล้วมันก็ cyclic order มันไปเรื่อยๆมันมีสะดุดมันไม่มีอะไรพอ
ครับ
มันสมดุลมันลงตัว cyclic order เนี่ยมันลงตัวมันสมดุลมัน
หมุนเวียนได้อย่างสม่ำเสมอ
ถ้าคนไม่มีสังคมอย่างนี้อยู่เขาจะคิดว่าโอ้เงินถ้าไม่หาเงินมันจะอยู่ยังไงล่ะ
อ่า
มันจะไปกินตรงไหนจะไปซื้อกินแล้วป่วยทำ
อ่า อ่า
คิดไม่ออก
ไง
อ่าเราก็หาบ้างเราก็หาเราหานะไม่ใช่เราไม่หา
เออ
เราก็มีค้ามีขายมีร้านพาณิชย์มีอะไรต่ออะไรบ้าง
แต่เราหาแบบกองกลางไงฮะ
แต่ก็น้อยๆไม่ได้ไปต้องมากมากมายอะไร
เข้ากองกลาง
อ่าแล้วมันก็เข้ากลางๆ
หามารวมกัน
คือสรุปแล้วของเราเนี่ย ถ้าจะพูดถึงเรื่องการเรื่องเศรษฐศาสตร์หรือเรื่องเศรษฐกิจนะ พวกเราเนี่ย income น้อยที่สุด income น้อยที่สุด
บุคคลนะคะบุคคล
อ่าเอาคำของเรามากเพราะงั้นเราถึงมีคุณค่าไง income เราน้อย เอาคำเนี่ยเรามาก
แต่ Impact เรามีเยอะไหมฮะ
อืม
Impact เรามี เยอะเยอะใช่ Impact เราจ่ายเยอะเป็นคุณค่าเป็นผลสำเร็จผลจ่ายผลลัพธ์ผล เฉลี่ย มันยังไม่เก่งที่จะอธิบายนี่อธิบายถึงคนจน สองแบบเนี่ยจะต้องขยายความยังไม่เก่ง พยายามขยายไป ทุกที่ทุกที่ไปอีกหลายหลายวันหลายงวด คนจนที่มีแบบโอ้ไม่ใช่ คนจนสองแบบ สองแบบแบ่งเป็นสองแบบนะแต่ว่ากระจายจะมีรายละเอียดซ้อนอยู่ในสองแบบนี้อีกเยอะ จนกว่าจะมาเป็นคนจนลงตัวอย่างเรามันเข้าสู่คนจนเข้าสู่วรรณะเก้า วรรณะเก้าของพระเจ้าก็สมบูรณ์แบบแล้ว ตั้งแต่สถานะคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายนี่เป็นสถานะคนละ คนเป็นคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่าย เสร็จแล้วมีคุณสมบัติ กล้าจน แล้วก็ พอเพียงใจพอ มีคุณสมบัติแล้ว เสร็จแล้วก็พัฒนาตนเองอีก นะ มี สันเลขะ มีทูตะอีกคู่หนึ่ง สันเลขะทูตะทูตะก็คือ มีข้อปฏิบัติแล้วก็สัตว์ขัดเกลาตนเองจะเลื่อนขึ้นข้อปฏิบัติก็เป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอธิวิมุตติอธิมุตติไป เรื่อยๆขยายขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สันเลขะทูตะสันเลขะทูตะสั่งสมลงเป็นภาษาธิกะ เป็นอาการ อาการที่ดีอาการเจริญอาการที่น่าเลื่อมใส ทั้งกายกรรมวจีกรรมเพราะมโนกรรมเป็นที่ตั้งมโนกรรมเป็นประธาน พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆประธานก็ทำให้เกิดกายกรรมวจีกรรมที่ดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยน่าชื่นชมขึ้นเรื่อย เป็นที่น่ายอมรับ เป็นตัวอย่างที่แท้จริงเป็นพฤติกรรมจริงขึ้นไปในสังคม น่ายกย่องชมเชยคนก็รู้ขึ้นเห็นขึ้นเรื่อยๆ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  พัฒนาไปเรื่อย จบตีหัวเข้าบ้าน ไม่สะสมยอดขยัน เป็นต้นทุนของมนุษย์ที่สุดยอด <laughs> ไม่สะสมเลยเป็นคนไม่สะสม เอาไม่สะสมแล้วอยู่ไงอยู่กองกลางไง อธิบายได้เลย กองกลาง อยู่ยังไงโอ้ยข้าวมีกินดินมีเดินตะวันมีสองพระพี่น้องมีเศษเห็ดมีเก็บเป็ดหอยเก็บก็มีคนช่วยรักษากี่มามีคนช่วยกวาด
อืม
อ่าเราก็ว่าไปจนหมดแล้วนะที่จริงในขยายความ <laughs> เออมันก็
อืม
พูดไปพวกเราก็ยิ่งเข้าใจยิ่งเข้าใจนะมันมันไม่ มันไม่อยู่กับที่นะมันลึกขึ้นเรื่อยๆนะ มันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆอ่ามันมีสภาวะรับมือลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันมีสภาวะ แล้วก็